แข้งไทยติดโผสาม ปฏิวัติโชว์หนึบ ไทยลีกประกาศทีมยอดเยี่ยมนัดที่ สิบหก ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ ไทยลีกหนึ่ง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ได้ออกมาประกาศทีมยอดเยี่ยม ประจำเกมนัดที่ สิบหก เป็นที่เรียบร้อย โดยมีนักเตะไทยติดทีมแค่ สาม คนเท่านั้น ที่เหลือ แปด คนเป็นผู้เล่นนอกทั้งหมด ขณะที่กุนซือยอดเยี่ยมประจำเกมนัดที่ สิบหก ตกเป็นของแมตต์ฮอลแลนด์ เฮดโค้ชของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่พาทีมสู้สุดใจหลังเหลือผู้เล่น สิบ คน ตั้งแต่ช่วงนาทีที่ สามสิบห้า ของเกม แต่ก็ยังเปิดบ้านเฉือนชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไป สองต่อหนึ่ง เก็บ สาม คะแนน เปิดหัวเลขสองอย่างสวยงาม ทั้งนี้ สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมไทยลีก นัดที่ สิบหก ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู ปฏิวัติคำไหม เมืองทองยูไนเต็ด ดิอองกู บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โจชัวกอมแมน ขอนแก่นยูไนเต็ด ลอซามี่คาราบูเอ พีทีประจวบ เอฟซี ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ทูแบงค็อกยูไนเต็ด เจสซี่เคอร์แลนด์ ชลบุรี เอฟซี เอริกโจฮันนา เมืองทองยูไนเต็ด แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ทูแบงค็อกยูไนเต็ด ดานิโลอันเวส ชลบุรี เอฟซี แฮมิลตันซัวเรส การท่าเรือ เอฟซี